ตลาดคงอยู่แค่ในกรอบประมาณแบบ หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ แล้วก็แนวข้างล่างก็อยู่แค่ประมาณแบบ หนึ่งห้าแปดศูนย์ แค่นั้นก่อนละกัน ไม่ได้ขยับไปไปไหนไกลดีกว่าครับ ใช่ผมผมมองกรอบเซตแค่แคบๆไปก่อน
ครับ
ช่วงนี้คงต้องเป็นการ select รายตัวมากกว่าที่เราจะไปบู๊ขนาดนั้นเนาะพอทำสามเหลี่ยมเอาไว้ก็คือจริงๆผมเชื่อว่าตลาดอ่ะค่อยๆดีขึ้นแต่ไม่ได้ดีอย่างพรวดพราดเพราะว่าต้องบอกปัจจัยในประเทศไม่ได้มีอะไรเข้ามาส่งเสริมมันมีแค่เรื่องงบที่จะค่อยๆทยอยประกาศส่วนต่างประเทศเนี่ยผมมองภาพ econ เนี่ยอาทิตย์นี้มันไม่ได้มี ตัวเลขอะไรน่าสนใจเลยดีกว่าไม่มีเงินเฟ้อยุโรปทุกคนก็ก็ตามที่คาดอยู่แล้วแล้วก็สิ่งที่ผมคนคาดหวังคงไปรอดูกันตัวเลข
ค่ะ
สวัสดิการการว่างงานเนาะของฝั่งสหรัฐที่จะประกาศวันพฤหัส ก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันว่าจะออกมาเป็นยังไงแต่ผมก็ไม่ได้อินกับเขามากแล้วกันนะครับก็เลยมองว่าอาทิตย์นี้ตลาดคงอยู่แค่ในกรอบประมาณแบบหนึ่งหกหนึ่งศูนย์แล้วก็แนวข้างล่างก็อยู่แค่ประมาณแบบหนึ่งห้าแปดศูนย์แค่นั้นก่อนละกันไม่ได้ขยับไปไปไหนไกลดีกว่าครับใช่ผมผมมองกรอบเซตแค่แคบๆไปก่อนครับพี่เอกพี่นีนาแต่ว่า
ครับ อืม
ถามว่า ผมมองตลาดต่อจากนี้ยังไงก็เหมือนที่บอกไปเนาะว่าผมเชื่อว่าภาพการลงทุนจะค่อยๆดีขึ้นเพราะว่าเรื่องของ election แหละจริงๆทุกคนก็เริ่มเขียน paper กันอีกรอบแล้วว่าก่อนสองสัปดาห์บวกประมาณอะไรนะกี่เปอร์เซ็นต์ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าก่อนหนึ่งเดือนจะบวก สองเปอร์เซ็นต์ ก็เดี๋ยวไปไปลองดู domestic play กันละกันนะครับว่าจะดีไม่ดีส่วนภาพของเอ่อท่องเที่ยวแล้วกันที่บอกว่านักท่องเที่ยวเข้ามาเอ่อเพิ่มขึ้นอะไรพวกนี้จริงๆผมไม่ได้ตื่นเต้นเลยนะครับผมรู้สึกว่า
อืม ค่ะ
อีกมุมนึงผมรู้สึกว่ามันมันมันน้อยกว่าที่เราคาดซะด้วยซ้ำ
อืม
อืมประมาณนั้นดีกว่าครับแต่ว่าไม่อยากจะคอมเมนต์เยอะเพราะว่าก็ผมอาจจะคิดไปเองคนเดียวก็ได้เหมือนกันแต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนจะจะตั้งเป้าหมายกลับมาลงทุนมากขึ้นต่อจากนี้ช่วงนี้คงต้องเป็นการ
อืม ๆ
select รายตัวมากกว่าที่เราจะไปบู๊ขนาดนั้นเนาะ
อืม
ใช่ไหมครับฉันผมเลือกหุ้นมาสองตัววันนี้ตัวแรกผมเลือกอิชิเข้ามางบไตรมาสหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ผมเข้าใจว่ามันน่าจะทำ new high ในรอบ ในรอบนานๆมากผมจำเป๊ะๆตัวเลข exact ไม่ได้นะพี่เอกแต่ว่าแต่ new high แน่ๆครับก็โต
อืม
year on year Q on Q แน่ๆแหละเพราะว่าลูกค้า โอ อี เอ็ม ก็เพิ่ม domestic consumption ก็ดีขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
margin เนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นมาประมาณอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า
อืม
อืม
แต่ว่าปีที่แล้วไตรมาสหนึ่งมันอยู่แค่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกลมๆนะครับพี่แล้วก็ผมเชื่อว่า
อืม
อาค่ะ
ปีเนี้ยเอ่อลูกค้า โอ อี เอ็ม มันก็จะเพิ่มขึ้นมาก็จะช่วย support ในเรื่องของรายได้เขาอยู่ดีประมาณนั้นดีกว่าครับแต่ว่าถ้าเรามาดูในเชิงของเอ่อในเชิงของ valuation น่ะ อิชิตอนนี้ถ้าราคาปัจจุบันเนี่ยมันเทรดประมาณ ยี่สิบสอง เท่า พี อี แล้วกันพี่มันก็จะต่ำกว่า
อืม
ครับ
regional peer อยู่ดี regional peer มันเทรดประมาณ ยี่สิบห้า เท่าประมาณนั้น
อืม
ค่ะ
ก็ถือว่ายังไม่ได้แพงเกินไปดีกว่าแล้วก็ถ้าไปดูในกราฟเทคนิคเนี่ยคือผมเอา
เออ
เอ็ม เอ ซี ดี ขึ้นมาด้วยเพราะว่าบางคนเขาดูก็เลยเอามาขึ้นมานิดนึงว่ามันเป็นสัญญาณ buy buy signal เออพูดถูกละ buy signal นะครับก็เลยมองว่าเออมันเป็นสัญญาณซื้อแต่ว่าถามว่าแนวรับอยู่ตรงไหนจริงๆผมมองแนวรับเนี่ยคือกรอบเนี้ยมันเทรดแหละแนวต้านก่อนแล้วกันครับพี่นินาแนวต้านอยู่ประมาณสิบสี่บาท
ค่ะ อืม
นะครับแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็แนวรับเนี่ยผมให้ไว้ตรงประมาณ สิบสองจุดหก ถึง สิบสองจุดแปด แค่นั้นก่อนแล้วก็
อืม
อืม
stop loss จริงๆผมไม่อยากจะให้หลุดตรง สิบสอง บาทเอ่อสามสิบ ลงไปสำหรับตัว อี ชินะครับใช่ครับก็เลยเลือกขึ้นมาเป็นตัวแรกงบดี
ค่ะ ได้ค่ะ
high season ด้วยเลยหยิบขึ้นมาประมาณนั้น
อืมอืมอืม
ครับตัวที่สอง
นะครับ ตัวที่สองผมเลือก BH เข้ามาครับพี่เอกครับ
อืม
ก็
ค่ะ
จริงๆไม่ได้ไม่ได้ใส่ใจกับไอ้อะไรนะโควิดสายพันธุ์ใหม่เอ็กผมรู้สึกว่าความกลัวมันมันมันน้อยลงไปแล้วผมเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
<chuckles> น้อยลงอ่าใช่
อ่า
สนใจกับเขามากแต่ว่าผมมองบำรุงราษฎร์ตรงที่ว่าเรื่องงบอยู่ดีครับพี่ผมหยิบตัวที่เป็นงบดีๆมาวันนี้ดีกว่าเพราะว่าน่าจะโตเยียนเยีย
อืม อ่า ค่ะ
คิว ออน คิว เพราะว่าดีเอ่อ demand จากคนไข้ไทยแล้วก็ต่างชาติมันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนที่เรารู้กันเนาะแล้วเขาก็ปรับราคาด้วยรวมไปถึง
อืม
gross margin เขาก็น่าจะดีขึ้นด้วยเพราะว่า เอส จี แอนด์ เอ เขาลดลงไปถูกไหมครับแต่ว่าถึงแม้ปีนี้ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าปีนี้มันโตแค่ไม่ถึง
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่ผู้บริหารตั้งเป้าไว้แต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าถ้าคนไข้มันมาเรื่อยๆดีกว่าครับผมเชื่อว่าไอ้เกือบสิบ
อ่าค่ะ
ไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะสูงกว่าได้เหมือนกันถ้าเกิดว่า demand มันสูงจริงๆนะครับประมาณนั้นแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีการปรับราคามากขึ้น
อืม
discount rate ลดลงผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วงบเขาก็น่าจะดีได้เรื่อยๆดีกว่าในปีนี้แต่ว่า
ค่ะ
ถ้าไปดูกราฟอ่ะผมมองว่าจริงๆแล้วอ่ะผมซูมซูมลงไปในหกสิบนาทีเพราะว่าถ้าไปดูในกราฟ day มันดูน่ากลัวนิดนึงแต่ว่าพอหกสิบนาทีเนี่ยต้องบอกว่ามันมันแอบดูน่าสนใจตรงที่ว่า เบรกกรอบหนึ่งขึ้นมาการจะไปเล่นอีกกรอบหนึ่งแนวต้านของกรอบถัดไปอ่ะมันคือประมาณสองร้อยห้าสิบบาท ก็มีแกลบอยู่เจ็ดบาทใช่ไหมครับแต่ว่าแนว
อืม
อืมอืม
รับจริงๆแล้วอ่ะผมอยากจะได้ตรงประมาณสองร้อยสี่สิบแถวๆนั้นดูน่าจะปลอดภัยแล้วก็
ก็คือเล่นในกรอบ sideway up เนี่ยแหละ
ใช่ครับพี่เอกผมว่าผมว่า happy เล่นกรอบนี้แล้วก็ stop loss ไม่ควรจะหลุดสองร้อยสามสิบแปดบาทลงไปผมว่าแค่ตรงเนี้ยก็ก็ happy แล้วสำหรับบำรุงราษฎร์ดีกว่าครับพี่เอกพี่นีนา